รายการค้าวันที่ 31 มกราคม ปรับปรุงรายการค้างรับค้างจ่าย ในหัวข้อที่ 6 ปิดบัญชีกำไรขาดทุนสุทธิ เข้าบัญชีกำไรขาดทุนสะสม เข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภท คลิกที่ Workflow สมุดลงรายวัน เลือก GJ สมุดลงรายวันทั่วไป กด F3 เพื่อเพิ่ม ลงวันที่ 31 01 60 คลิกที่โอเค กดท้ายใส่ตัว C กดโอเค ต้องการลงรายการเอง รายละเอียด ปิดบัญชีกำไรขาดทุนสุทธิ เข้าบัญชีกำไรขาดทุนสะสม ชื่อบัญชีกำไรสะสม ยอดเงินทางด้านเดบิต 178,117.26 ชื่อบัญชีที่ 2 กำไรสุทธิประจำปี กด F2 เพื่อสมดุล จบรายการค้าวันที่ 31 มกราคม ปิดบัญชีกำไรขาดทุนสุทธิ เข้ากำไรขาดทุนสะสม กด F10 เพื่อบันทึก ให้เครื่องนำหมายเลข voucher ให้กด Yes กด Escape ออก